สวัสดีครับผมผมเขียวกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมรถสปอร์ตที่ไปงานไหนเจองานนั้นนะครับผมเป็นรถสปอร์ตที่อมตะมากนะผมสำหรับเจ้านิสสัน แฟร์เลดี้นะครับผม สามเจ็ดศูนย์ แซด นะคันนี้นะครับผม นี่คือรถที่นำเข้าแบบทั้งคันนะครับผมนำเข้าแบบทั้งคันนะจดทะเบียนปีศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็คลิปวิดีโอของผมนะผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปคืออยากจะให้ลูกค้านะครับผมได้ดูตัวรถจริงๆไปพร้อมๆกันเลยนะผมใครที่อยู่ไกลไม่มีเวลามาก็โอนเงินมาเต็มจำนวนนะครับเรามีสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวอ่ะไปดูกันสำหรับคันนี้เนาะ <coughs> นี่คือนิสสัน แฟร์เลดี้นะผม สามเจ็ดศูนย์ แซด นะจดทะเบียนปีศูนย์เก้าเป็นรถที่นำเข้าแบบสามสิบสองนี่คือชุดแต่ง เอ มิว นะครับผมชุดแต่ง เอ มิว ซี เอส แอล รอบคันนะผมชอบนะเพราะว่าหน้าเขาเหมือนเขากำลังยิ้มครับผมกำลังฉีกยิ้มแล้วก็แอบมีลักยิ้มตรงนี้ด้วยนะสองข้างนะครับผมเนี่ยนะผมชอบผมชอบผมชอบนะอ่าแล้วก็ รถคันนี้นะผมเป็นสีขาวมุกนะสีขาวมุกมาพร้อมกับล้อ ที อี สามสิบเจ็ด เอส แอล นะผม ที อี สามสิบเจ็ด เอส แอล ขอบสิบเก้านะเป็นสีเทากันออฟทรงออฟเซ็ตโอ้โหลงตัวสุดๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟ อ่าเป็นไฟด้วยนะเป็นไฟตัว Z นะครับผมภาษีต่อให้แล้วร้อยหกแปดอ่ารถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งแน่นอนที่สุดแล้วนะครับผม หูครอบข้างกระจกนะผมก็เป็นคาร์บอนเคฟลานะครับอ่าสีสันนี่สวยทั้งคันเลยนะสีสวยทั้งคันเลยนะครับล้อ ที สามเจ็ด เอส แอล ข้างหลังด้วยนะผมออฟทรงออฟเซ็ตนะใส่มาให้เป๊ะพอดีเลยนะครับอ่าครบจบเลยใครที่หาอยู่แล้วก็โช้คเป็นโช้ค Tein สี่ต้นน้องดิ้งดูโช้คหน่อยเห็นไหมเห็นข้างล่างไหมมองเห็นไหม โช้คเป็นโช้ค Tein สี่ต้นนะครับอ่าเขียวเขียวผมก็เขียวเขียวนะอ่าโช้ค Tein สี่ต้นเป็นให้เรียบร้อยท่อเป็นท่อ full ไทเทนะผม full ไทเทนะ ของ เอ็น เค นะผมเป็น full ไทเทเนียมนะผมทรง เอ มิว นะครับอ่าครบจบแล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Nismo นะผมเป็นไฟท้าย Nismo ขาวแดงนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะเปลี่ยนให้ใหม่สปอยเลอร์หลังเป็นทรงเอ่อเอมิวเหมือนกันนะผมเข้ากับเซ็ตกับตัวรถเลยนะผมกันจงชนท้ายเป็นเอมิวหมดนะเนี่ยมีชุดวงชุดเบานะผมสวยเลยสวยครบจบเลยนะผมอ่าสีสันนี่สวยทั้งคันสีสันสวยทั้งคันนะครับเนียนๆเลยแล้วก็โหลดจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะเปิดทรงร้อยร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ไปดูห้องเครื่องหน่อย ชึบอ่าโอเค อ่ะห้องเครื่องเปิดมานี่คาร์บอนเคฟล่านะผมแน่นๆเลยนะแน่นๆเลยนะผมแน่นๆเลยนะฮะ นี่ฝากันข้างหน้าเครื่องก็เป็นคาร์บอนเคฟล่าเป็น pure นะ pure คาร์บอนเคฟล่านะผม ฝาครอบเครื่องก็เป็นคาร์บอนเคฟล่าอ่ากองแต่ผมเป็นกองเปลือยนะผม เค แอนด์ เอ็น นะครับผม เค แอนด์ เอ็น นะของ เค แอนด์ เอ็น นะครับผมสองตัวนะครับอ่าแล้วก็ชุดครอบหม้อเบรกก็เป็น pure คาร์บอน ชุดครอบแบตเตอรี่ก็เป็น pure คาร์บอนนะครับโอ้โหครบจบเลยนี่คือขุมพลังนะผม สามพันเจ็ดร้อย ซีซีนะผมสามร้อยสามสิบสองแรงม้านะเคลมมาจากโรงงานนะอ่าว่างั้นแล้วก็รถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนมาดูกันอ่านะครับ นี่ ซุ้มเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมๆเลยนะผมแห้งๆเลยนะแล้วก็สติกเกอร์บนฝากระโปรงอยู่ครบนะครับอ่าอยู่ครบนะนี่หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะผมเนียนๆนะ เต็นท์ไหนร้านไหนที่รีวิวให้พี่ให้เพื่อนให้น้องๆดูได้แบบนี้ซื้อรถกับเขาเลยครับผมไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะผมแต่ว่า ถ้าเขากล้าให้คุณดูแบบเนี้ยแสดงว่ารถเขาคันนั้นไม่มีชนจริงๆมาดูต่อ <coughs> นี่ฝากระโปรงเดิมนะผม มีแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะ ครบจบเลยแล้วก็นี่รอยสปอตจากโรงงานนะผม เพราะฉะนั้นรถไม่มีชนแน่นอนนะครับอ่าสบายใจได้เนาะมาดูข้างในกัน อ่ะภายในนะครับ ภายในครับผมภายในเป็นหุ้ม Alcantara นะผมเป็นผ้า Alcantara แท้นะผ้า Alcantara แท้เดินด้ายแดงนะผมให้ feeling ความเป็นสปอร์ตที่มากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเบาะสองตัวเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะชุดเบาะไฟฟ้าครบเลยนะผมเบาะไฟฟ้าครบแล้วก็คอนโซล ก็หุ้ม Alcantara ให้ใหม่หุ้ม Alcantara ให้ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทให้ด้วยนะอ่ะนะครับใครที่กำลังหารถสวยๆอยู่เนาะอันนี้เป็น push start นะครับไอ้ push start กดนี้ อ่าจอเครื่องเล่นเป็นของ เจ วี ซี นะครับ ของ เจ วี ซี นะครับผม ครบจบเลย เดี๋ยวเปิดไฟให้ด้วยจะได้สว่าง อ่าไปฟังเสียงท่อหน่อยก็ได้อ่า วิ่งเข้ามาใกล้เลยก็ได้ แต่ไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลเนาะไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลนะครับ นี่เสียงท่อก็จะดังทุ้มๆเพราะๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ไฟท้ายนิสโม่ขาวแดงครับผมชอบมันสวยดีนะเวลาเปิดไฟแล้วมันสวยเลยครับ สวยเลยเนียนเลยนะครับนี่ ครบจบเลยอ่ะดูท้ายหน่อยนึงดูท้ายหน่อยนิดนึงเนาะลองเปิดดูท้ายให้นะบางคนก็บอกว่าพี่มันเก็บของได้เยอะหรือเปล่าโอ้โห คุณดูเลยใหญ่เบ้อเร่อนะฮะ ใหญ่เบ้อเร่อ แผ่นเผ่นทำให้อย่างดีนะผมเนียนครบจบเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตนะผมที่ขับไปไหนคนก็ว้าวคนก็รู้จักนะนี่คือนิสสัน แฟร์เลดี้ สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับ อ่านี่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าเดินเรียบขนาดไหนเนาะดูหน่อย เครื่องเครื่องนี้เดินเรียบๆเลยนะไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะผม เครื่องเดินเรียบๆเลย นี่สไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งไฟเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสกิ๊กเดี๋ยวผมลองไปเปิดไฟนี่ให้หน่อยนิดนึงเนาะ หล่อดีนะผมว่ามันหล่อดีนะผมนี่ดูทรงดู ไฟเฟยชุดกันจงกันชนหน้านะเข้ารับกันหมดเลยนะผมเดี๋ยวลองปิดฝาโปรงหน่อยเนาะ อ่า นี่รอเลยรอเลย สวยเลยนะครับสวยเลยนะฮะหล่อเลยนะ เนียนเลยทุกจุดนะผมเนียนทุกจุดนะรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผม อ่านี่แหละผมใครที่อยากได้รถนะครับผมหารถนะครับ ที่ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วนะครับผมโทรเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้านะคันนี้ผมเปิดราคาไว้แค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทผมหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามาดูคลิปสดดูคลิปจบ ชอบโอนเงินมาผมเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เอ่อถ้าใครอยากจะผ่อนนะผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ประมาณล้านเจ็ดนะจัดไฟแนนซ์ประมาณล้านเจ็ดนะผมที่เหลือก็ส่งเป็นเงินดาวมาแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณสามหมื่นเจ็ดนะผมห้าปีอยากจะผ่อนน้อยลงก็ดาวเพิ่มได้นะยินดีเดี๋ยวละรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะอ่ะมาดูกันอีกนะ ภายนงภายในก็สวยดีนะผม มี paddle shift ด้วยนะมี paddle shift มี paddle shift อ่าครบเลยหนูหัวครอบคงครอบเกียร์เป็นคาร์บอน Kevlar นะ ทั้งหมดเลย อ่าสวยสวยภายนงภายในสวยแล้วผมเนียนเลยนะครับ ออกงานบ่อยแล้วพวกนี้แล้วก็มีไฟ Z ตัวนี้สวยด้วยนะผมเวลาสตาร์ทเนี่ยนะเห็นไหมสีส้มๆเนี่ยผมเป็นกาบข้างสองข้างนะใส่นี่ก็คาร์บอน Kevlar นะนี่คาร์บอน Kevlar อ่าครบเลยผมแล้วก็แต่งแนวสีไม่โดดนะผมแต่งให้มันเกินกับตัวรถนะ มันก็จะดูเรียบๆหรูๆเนียนๆนะผม ไฟตัวนี้ก็ติดนะนี่ ไฟเลี้ยว นะครับ อ่า สวยเลยนะครับโอเคนะผมก็ฝากไว้ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งไว้ด้วยนะครับผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับอ่าโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ